ยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าวด่วนจากพี่เก๋ค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาแค่รายงานข่าวนะคะ แต่จะมาเจาะลึกมาขุดคุยข้อมูลกันจากหลายแหล่งเลยที่เราไปรวบรวมมาทั้งสนุกพันทิป เอส เอ็ม อี จัมไทยรัฐมันนี่เอ่อมาร์เก็ตเทียอมรินทร์ทีวี แล้วก็ประชาชาติธุรกิจ เพื่อจะมาดูสมรภูมิที่กำลังแบบเดือดมากๆ ตอนนี้ในวงการอาหารบ้านเรา ก็คือศึกสุกี้ระหว่าง MK เจ้าตลาดเดิม กับสุกี้ตี๋น้อยที่เป็นผู้ท้าชิงที่มาแรงมากๆ เราจะมาดูกันค่ะว่าข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับกลยุทธ์ ผลประกอบการ แล้วก็มุมมองของผู้บริโภคในการแข่งครั้งนี้ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะมันสะท้อนภาพการแข่งขันที่ดุเดือดจริง ๆ นะ แล้วก็การเป็นปรับตัวครั้งใหญ่ของตลาดร้านอาหารเลยว่าได้ ซึ่งน่าจะมีผลกระทบในวงกว้างทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบร้อนขึ้นมาอีกรอบเลยก็คือสงครามราคาล่าสุดนี่แหละค่ะ ตามข้อมูลจากสนุกหรือที่เห็นใน TikTok กันเยอะๆ เนาะคือสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาฉลองผู้ติดตามครบ หนึ่ง ล้านคน ก็เลยจัดโปรบุฟเฟ่ไปเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มกับ วี เอ ที นะคะ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เลย
อือหือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แม้จะมีเงื่อนไขช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ สิบ โมงถึง ห้า โมงเย็น แต่ก็ก็ถือว่าแรงมากๆ ราคาเด็กนี่แค่ แปดสิบเก้า บาทเอง
เป็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อชัดเจนมากครับ แล้ว MK เองก็ตอบโต้แบบแทบจะทันทีเลยเหมือนกันนะ ด้วยโปรคุ้มคุ้มอิ่มไม่อั้น บุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ราคาสุทธิ เก้าสิบ นาที ที่สาขาใน Lotus Big C แล้วก็สาขาอื่น ๆ ที่ร่วมรายการ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเหมือนกัน
อืม เหมือนกันเลย
แถมมีกิมมิคเล็ก ๆ ด้วย มา สี่ คนฟรีกุ้งแม่น้ำไม่อั้นไปเลย
โห
คืออันนี้มันไม่ใช่แค่โปรโมชั่นธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันคือการแบบว่าประกาศศึกราคาอย่างเปิดเผยเลย เพื่อแย่งชิงลูกค้าในภาวะที่กำลังซื้ออาจจะเอ่อไม่ได้คึกคักเหมือนช่วงก่อนๆนะครับ
พอแข่งกันดุเดือดเรื่องราคาแบบเนี้ยก็ต้องย้อนกลับไปดูพื้นฐานสำคัญเลยก็คือผลประกอบการถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยทั้งไทยรัฐมันนี่อมรินทร์ทีวีเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันว่าไตรมาสหนึ่งปี หกแปด ที่ผ่านมา M หรือบริษัท MK Restaurant Group เนี่ยนะคะกำไรอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งลดลงไปถึง สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า รายได้ก็ลดลง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์เหลือ สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท เขาบอกว่าผลกระทบมันมาจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แล้วก็การแข่งขันที่สูงขึ้นด้วย
แต่แต่จุดที่น่าจับตามาก ๆ เลยก็คือ บี เอ็น เอ็น หรือบริษัท บี เอ็น เอ็น Restaurant Group เจ้าของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ย ในไตรมาสเดียวกันเป๊ะ ๆ เลยนะครับ กลับทำกำไรไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
โอ้โห
แซงหน้า MK เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นการเติบโตที่แบบต่อเนื่องมาจากปี หกสิบหก ปี หกสิบเจ็ด ที่กำไรดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างมาก ทั้งความสำเร็จของโมเดลธุรกิจตี๋น้อย ที่เขาเน้นเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลัก แล้วก็การขยายสาขาที่เร็วมากๆ ตอนนี้เหมือนจะมี แปดสิบสอง สาขาแล้วมั้งครับ
เยอะมาก
ยังไม่รวมแบรนด์ลูกอย่าง Tinoy บี บี คิว กับ Tinoy Express อีกนะ คือมันอาจจะกำลังบอกเราว่า พฤติกรรมผู้บริโภคกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ ก็ได้ครับ
ผลประกอบการที่ต่างกันขนาดนี้ ก็น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะ แล้ววิธีคิดกลยุทธ์เบื้องหลังของสองเจ้าเนี้ย มันต่างกันยังไง ทำไมผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ จากข้อมูลของ เอส เอ็ม อี Jump กับ Marketeer นะคะ ดูเหมือนว่าตี๋น้อยเนี่ยเขาจะเน้น value for money ชัดเจนเลย บุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้า ที่ให้ความรู้สึกว่าคุ้ม คุณภาพก็โอเค แล้วก็ใช้พลังการตลาดแบบบอกต่อแบบไวรัลอย่างเรื่องเพลงเศร้าในร้านที่กลายเป็นมีมดังไปเลยช่วงหนึ่งจำได้ไหมคะ
อ๋อจำได้ครับ ดังมากช่วงนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ขยายสาขาไปเจาะกลุ่มใหม่ๆ ทั้งต่างจังหวัด กลุ่มวัยรุ่น คนทำงาน หรือแม้แต่คนนอนดึก เพราะเขาเปิดถึงตีห้าเลยนะ
อืม เปิดดึกจริง
แล้วก็มี เจ เอ็ม อาร์ ที เข้ามาถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อีก อันนี้ก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่ง แล้วยังแตกลายไปทำธุรกิจอื่นอีก ทั้งข้าวแกง ปิ้งย่าง ชาบูสายพาน คาเฟ่อะไรแบบนี้ค่ะ
เยี่ยมกว่า บริการดีเป็นแบรนด์ที่คนนึกถึงเวลาจะไปกินกับครอบครัว หรือว่าเลี้ยงที่ทำงานอะไรอย่างนี้เนาะกินอะไรไปกิน MK
ใช่ค่ะ สโลแกนติดหูเลย
เขาก็พยายามปรับตัวสู้เหมือนกันนะครับ เขามีแบรนด์ในเครือเยอะมากนะ เป็น สิบ แบรนด์เลย ทั้งยาโยย แหลมเจริญ แล้วก็อื่นๆ อีกเพียบ ช่วยกระจายความเสี่ยงไป มีฐานลูกค้าสมาชิกที่แข็งแกร่งมาก เจ็ดแสน กว่ารายด้วยนะ การที่ MK หันมาทำบุฟเฟ่ต์ในบางสาขาหรือว่าออกแบรนด์ใหม่มาเลยอย่าง Hikiniku to Come รวมถึงการพัฒนาสินค้าไปขายในช่องทางอื่นๆ อย่างใน เซเว่น อีเลฟเว่น พวกน้ำจิ้มชุดสุกี้ อันนี้ก็คือความพยายามในการหาเอ่อแหล่งรายได้ใหม่ๆ หรือที่เขาเรียกว่า New S Curve นะครับ นอกเหนือจากธุรกิจสุกี้แบบเดิมๆ เพื่อมารับมือกับความท้าทายตรงนี้นี่แหละ
การปรับตัวของ MK นี่ดูเหมือนจะทำหลายทางเหมือนกันนะคะ ทั้งลงมาสู้ในเกมบุฟเฟ่เอง ปรับปรุงแบรนด์เดิมหาธุรกิจใหม่ๆ แต่ก็ต้องมาเจอกับตี๋น้อยที่เขาแบบเข้าใจ insight ลูกค้าสมัยนี้ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องราคาแล้วก็การสื่อสารที่มันเข้าถึงง่ายกว่า
แล้วถ้ามองจากมุมคนกินล่ะครับ จากที่เห็นในกระทู้พันทิปหรือตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เนี่ย คนก็ยังเสียงแตกๆกันอยู่นะ หลายคนก็ยังยืนยันว่าถ้าพูดถึงคุณภาพวัตถุดิบ บรรยากาศร้านหรือว่าบริการเนี่ย MK เขายังดีกว่านะ
อืม ก็จริงค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าราคามันก็สูงกว่าจริง ๆ ส่วนตี๋น้อยก็เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าแบบเต็มๆเลย บางคนถึงก็บอกว่าจริง ๆ มันคือลูกค้าคนละกลุ่มกันเลยด้วยซ้ำอะ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าพอ MK ลงมาเร่งสงครามราคาด้วยโปรบุฟเฟ่แบบนี้แล้วเนี่ย เส้นแบ่งกลุ่มลูกค้าที่ว่ามันจะยังชัดเจนเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วการแข่งขันเรื่องราคามันก็ดึงลูกค้าข้ามกลุ่มกันไปมาอยู่ดีละคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันกระทบภาพรวมตลาดแน่นอน นักวิเคราะห์จาก Post Today เขามองว่าสงครามราคานี้อาจจะมีหลายยกนะ ตั้งแต่หันราคาสู้กัน ซึ่งอาจจะกระทบกำไรระยะสั้น ไปจนถึงการปรับตัวแล้วก็พยายามสร้างความแตกต่างในระยะต่อไป ที่น่าสนใจคือมีหุ้นกลุ่มอื่น ๆ ที่อาจจะได้ประโยชน์ทางอ้อมในระยะสั้นด้วย เช่น พวกกลุ่มผู้ผลิตวัตถุดิบอย่าง ซี พี เอฟ บี ที จี เพราะร้านอาหารก็ต้องสั่งของเพิ่ม หรือกลุ่มเจ้าของพื้นที่เช่าอย่าง MBK ซี พี เอ็กซ์ ที เพราะร้านก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ดี
แม้แต่มุมมองต่อนักลงทุนเองก็ยังต่างกันเลยนะคะ บางโบรกเกอร์ก็ยังแนะนำซื้อหุ้น M อยู่นะ เพราะเขาก็เชื่อมั่นในแผนปรับตัวแล้วก็เรื่องปันผลของ MK แต่บางเจ้าก็ให้แค่ถือ เพราะยังกังวลเรื่องแรงกดดันจากเศรษฐกิจ แล้วก็การแข่งขันที่มันแรงมากๆในช่วงสั้น ๆ นี้
ครับ ก็สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือการเผชิญหน้าครั้งสำคัญเลยนะครับ ระหว่างเจ้าตลาดเดิมที่ต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อรักษาฐานลูกค้า กับผู้ท้าชิงหน้าใหม่ที่ใช้ความเข้าใจตลาดกับความคุ้มค่าเป็นอาวุธสำคัญในการเติบโตอย่างรวดเร็ว สงครามราคาที่เราเห็นกันอยู่นี่เป็นแค่อาจจะแค่ระลอกแรกของพายุที่น่าจะต้องติดตามกันอีกยาวเลยครับ
ก็ทิ้งท้ายไว้น่าคิดจริง ๆ นะคะว่าในสมรภูมิหม้อร้อนที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยเนี่ย สูตรสำเร็จแบบไหนกันแน่ที่จะนำไปสู่ชัยชนะที่ยั่งยืนได้จริง ๆ การปรับตัวของ MK จะพลิกเกมได้ทัน แล้วก็เพียงพอหรือเปล่า หรือว่าโมเดลความคุ้มค่าของตี๋น้อยจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ครองใจผู้บริโภคส่วนใหญ่ไปเลยในระยะยาว แล้วก็อย่าลืมว่ายังมีผู้เล่นอื่น ๆ อีกนะคะ อย่าง Lucky Suki หรือรายใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาเขย่าตลาดได้อีก เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามแล้วก็น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ